เอาเกมในคู่ถัดไปก็เป็นเกมระหว่าง King Devil ครับลงสนามวันนี้เจอกับทางด้านโตเจริญลิฟต์ครับ ทีมของพี่โตครับ วันนี้เจอกับ ทีมถือว่าโซนเดียวกันครับ King Devil ช่วงนี้อันดับตารางคะแนนนี่คงที่มาหลายสัปดาห์แล้วครับ เกมนี้เจอกับทางด้านโตเจริญลิฟต์นี่ต้องเน้นเลยครับโซนเดียวกันแบบนี้ครับ ถ้าทีมไหนเก็บสามแต้มได้เนี่ยโหถือว่าล้ำค่าเลยครับเกมแบบนี้ครับ มีผลต่อตารางคะแนนโดยตรงเลยครับสำหรับเกมในคู่นี้ครับ เอาเขี่ยก่อนครับ King Devil บุกจากขวาไปซ้ายครับอยู่ในชุดสีเหลือง เหมือนเดิมครับ เจอกับโตเจริญลิฟต์ครับเดี๋ยวต้องดูครับ ใช่มาซ้ายตูด ยะจังหวะนี้จ่ายบอลออกข้างไปเองครับ โตเอาให้มาไม่ดี ไหลมาทางซ้ายแล้วเปิดยัดมาไม่ได้ครับแม่ยังเป็นพี่วิทย์ก็เตะทิ้งออกมาพี่โตเก็บบอลได้ตรงกลางแล้วจะสวนกลับชิปมาลูกนี้ไม่ผ่านครับแม่ เอ้าแล้วไม่ออกด้วยครับกรรมการให้เล่นต่อครับแม่ดูครับกระดกกลับมาได้ด้วยเมื่อสักครู่โตเจริญลิฟต์ โอ้โหตามไปเก็บเหมือนจะออกอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่เนี่ยบอลมาแรงครับ ดักกลับมาได้ครับบีโอ้โหดูครับเลี้ยงบอลอยู่กับตัวให้มายะตรงกลางจับบอลแรกยาวนิดนึงแต่ยังแก้ได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับ King Devil โอ้ย้อนกลับไปตั้งกันที่เซนเตอร์ฮาร์ฟเลยออฟทิ้งบอลยาวมายะดูดบอลลงแล้วมาดูว่าถึงลูกถึงคนจริงๆครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่ โต ตั้งป้อมแล้วเปิดทะลุช่องลูกนี้โอ้โหจับได้ครับ ตรงกลางโอ้โห โตไม่เติมขึ้นมาแม่จังหวะนี้แล้วเสียบอลกลับมาจะสวนกลับครับดะ King Devil บอลอยู่ที่ยะ เปิดเปลี่ยนการแล้วโอ้โหจะหม่งเช็ดให้มันเปลี่ยนทางลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เดินสั้นครับโตเจริญลิฟ ยังเคาะบอลถ่ายไปมาพี่วิทย์ทางซ้ายครับ ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับดูครับสำหรับโตเจริญลิฟ ดักบอลได้สวยแล้วจังหวะนี้ทะลุช่องมาตรงกลางแฟงสับหลอกอยู่ขวามีเติมอยู่แล้ว จ่ายมาก็ไม่ผ่านครับ ดักบอลกลับมาได้ครับ King Devil เอา โอ้พี่ตูนข้ามแล้วโอ้โหเพื่อนไม่รู้กันอีกครับแม่แล้วจังหวะจะเปิดกลับมาก็ไม่มีใครครับโตเจริญลิฟ ดักบอลกลับมาได้ครับ King Devil ดูครับอย่างที่บอกครับรูปเกมคู่นี้นี่สูสีแน่นอนครับ ดักกลับมาได้ครับ King Devil ตูน โอ้ดูครับทางขวายังไม่มีใครเติม จ่ายทะลุช่องมาพี่เล เปลี่ยนแกนแล้วก็โอ้โหจังหวะสุดท้ายบอลไม่ตรงเพื่อนอีกครับ ขยับพุ่งหยอดมาลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ บอลออกข้างไปก่อนครับจังหวะคืนกลับมาโตเจริญลิฟ เสียไปลูกทุ่มให้กับ King Devil ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบี เปิดปั่นไซไม่ดีแล้วจะสวนกลับสามคนครับจังหวะนี้โตเจริญลิฟแทงออกไปโอ้โหเลือกผิดทางครับพี่โต เออเอ้าแล้วเก็บมาได้ครั้งครับแอดยิงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ดูตัดบอลสวยๆได้หลายครั้งแล้วครับโตเจริญลิฟ ต้องเน้นกว่านี้ครับ
เล่นยะเล่นเนาะ ไม่เตะนะโต ไปมาบอล
ไปประจวบเอาอะไรเปล่า เยอะแยะ ไปยิงปืนสามวันอ่ะ เอามาหกเม็ดไหม ฝากไว้ที่ร่างกาย
เกมผ่านมาห้านาทีแล้วครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมยังไม่ค่อยมีโอกาสที่มันจะชัดเจนเท่าไหร่ครับสำหรับโตเจริญลิฟท์กับทางด้าน King Devil แล้วพี่โตจะลุยมาลูกนี้ไม่ผ่านครับดักบอลกลับมาได้ครับ King Devil แล้วเปิดทะลุช่องมาสวยครับ ไม้ ยิงไกลแล้วโอ้โหตรงกรอบด้วยครับจังหวะนี้ใครจับจนมีช่องครับ จังหวะสุดท้ายยัง ปัดทิ้งออกไปได้ครับจังหวะนี้ได้เป็นเตะมุมทางซ้ายครับ ย้อนกลับมาไม้โอ้จังหวะท้ายปั๊มบอลกันแล้วเป็นยะ เก็บบอลกลับมาได้แล้วจังหวะจะโยกเข้าในลูกนี้ไม่ผ่านครับ โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับแฟงจังหวะนี้ ลุกขึ้นมาได้ครับ เปิดไถมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโตเจริญลิฟท์ โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าคลาสสิกจริงๆครับแปรย้อนทางกลับไปที่เสาแรกครับ โอ้โหโดนสะกิดขานิดนึงแต่มันไม่เปลี่ยนทางครับฟุตบอลโอ้โหแต่ว่าก็เรียบร้อยเลยครับต้องชมครับว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องกับที่แฟงปั๊มบอลแล้วเจ็บครับ ถ้าเมื่อสักครู่นี่ไปหยุดเล่นกันต่อเนี่ยเอาประตูนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้ครับ โอ้โหเอาจนได้ครับตอนนี้โตเจริญลิฟท์ครับขึ้นนำ King Devil แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแอดครับเป็นคนทำประตูเมื่อสักครู่ครับโอ้แปรได้ถือว่า สมบูรณ์แบบจริงๆครับแปรย้อนทางเมื่อสักครู่ครับเราหลุดขึ้นมาสองคนจังหวะนี้ถึงบอลก่อนหน้าสไลด์ยิงบอลจังหวะสุดท้ายยังไป ติดบล็อกออกข้างครับ
เป็นไรผีเข้าอ่ะ
ย้อนกลับมาแล้วยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงครับเราจะสวนกลับมา King Devil ดูว่าบอลอยู่ที่ยะ เลี้ยงรอเพื่อนเติมอยู่ครับยะสับหลอกสับไปสับมาแล้วจังหวะสุดท้ายไปทำบอลลั่นเองครับยะ โตเปิดลึกมาลูกนี้บอลย้อนหลังเพื่อนแล้วออกข้างไปเองครับ ตูนแจงออกมาทางซ้ายครับพี่ตูนให้มาตรงกลางสวยไหมจังหวะนี้ ขาหยับหลอกอยู่แล้วโอ้โห จ่าย ไม่ตรงเพื่อนครับระยะอยู่ในกรอบเขตโทษแต่ก็ไม่มาบอลมันมาไม่ถึงครับ จ่ายหลุดออกหลังไปเองครับน่าเสียดายนะจังหวะเมื่อสักครู่ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาซ้ายครับ โตเจริญลิฟต์พิวิทย์ให้ตรงกลางสวยแฟง จังหวะนี้มาดูครับปั๊มบอลกันแล้วเสียให้กับคิงเดวิลพี่ตูน จับบอลลงกลับมาครับแล้วขยับจะเปิดให้มาตรงกลางพี่เดเบิลออกมาซ้ายยะเอาครับนี่ขยับอยู่ครับยะโอ้เปลี่ยนข้างไม่ดีครับแม่จังหวะนี้มีตัวดักอยู่ครับ แต่ยังเป็นบอลของคิงเดวิลครับ ให้มาพี่ตูนอาจจะไปปล่อยหลอกบอลสุดท้ายเป็นโอ้ไปสะดุดขาตัวเองนิดนึง โต โอ้ย้อนกลับไปทางแคบครับ บางอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายนี่ กรรมการให้เป็นคิงเดวิลได้ทุ่มด้วยครับ อ้าวนี่ไม่ไม่ฟังออกนึกว่าตัวเองจะได้ทุ่มครับแม่พี่โตโอ้เสียท่าเลยครับเมื่อสักครู่ ให้มาติดบล็อกพี่โตกระโดดต่อลูกนี้สองคนครับเก็บบอลลงได้หรือเปล่าตอนท้าย เออก็ยังไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกไปได้ทุ่มเร็วมาพี่โต จับบอลแรกไม่ดีแต่กระดกต่อลูกนี้กรรมการให้ฟาวไปเข้าพวดโอ้โหเจ็บก้นกบเลยครับ
อายุ
โอ้แล้วเรียกเป็นลูกฟรีคิกได้ครับจังหวะนี้สำหรับโตเจริญลิฟต์กับพี่โตครับเอาครับน่าจะลุกขึ้นมายิงเองครับจังหวะสุดท้าย คนเดียวเลยครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ปั่นโค้งแล้วไม่ตรงกรอบครับ เรียกฟาวได้แล้วขอยิงเองเลยครับจังหวะสุดท้ายยิงหลุดออกหลังไปเองครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเอ้าแล้วสกัดไม่ดีจังหวะนี้ยะไปเก็บบอลมาครับคิงเดวิล ย้อนกลับมาตูน เปิดโค้งลูกนี้บอลมันไม่โค้งเท่าไหร่ครับสุดท้ายหลุดออกหลังไปเองครับคิงเดวิลดูครับ ตามหลังแค่ประตูเดียวครับยังมีโอกาสเยอะครับ ย้อนกลับมาเอาแล้วดูว่าน้ำหนักไม่ดีจังหวะนี้แฟง ตรงกลางพี่โตให้มาแล้วแปะไปทางซ้ายจังหวะสุดท้ายโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับเจดยังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับโตเจริญลิฟท์ครับ ทุ่มยัดมา โตกระดกแล้วก็จังหวะสุดท้ายแฟง เปิดลึกแล้วบอลสุดท้ายมันก็ลึกเกินไปครับ พยายามจะเปิดมาให้เพื่อนที่เสาสองครับ เป็นตั้งเตะจากฝั่งประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ King Devil เล่นสั้นครับไม้ ออฟ เอาเบิร์นไม่ดีจังหวะนี้สองคนครับตัวเดินลิฟต์ให้มาแฟงยิงโอ้โหเบาเกินไปจังหวะแปรเบี่ยงลูกนี้ ดักกลับมาได้ กรรมการให้ฟาวไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ ชิปมาแล้วก็โอ้โหไม่รู้ว่าบอลเกือบจะเฉียบเหมือนกันครับ รับเกือบจะหลุดครับผู้รักษาประตูของโตเจริญลิฟท์ แล้วมาอีกแล้วครับตัดเข้าในลุยสองคนไม่ผ่านครับ จังหวะสุดท้ายทำบอลหลุดออกข้างไปเองอีกครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับพี่โต จังหวะนี้รอตัวส่งอยู่ครับแล้วดีดมาริมเส้นจังหวะท้ายโอ้โหโดนบังออกหลังไปเลยครับ จังหวะจ่ายมาแรงไปหน่อยครับ กระดกต่อมาพี่ตูนหม่งเช็ด แล้วจะสวนกลับมาให้มาทางขวาแอดแล้วแฝงได้จังหวะที่รอบอลนานไปหน่อยครับแล้วดักกลับมาได้จังหวะนี้ไขว้มาตัวสุดท้ายตูนบังแล้วโอ้โหบังออกข้างไปเลยครับ โอ้คิงเดวิลนี่ลูกเกมไม่ได้เป็นรองครับแต่ว่าสกอร์พวกเขานี่ตามหลังอยู่ประตูหนึ่งครับโอ้ย้าจังหวะนี้ก็จับบอลลงไม่ได้ครับแม่สูงไปหน่อยครับ โอ้แตะขึ้นมาสวยจังหวะนี้พิมิตเปิดลึกกลับมาแล้วเอ้าโหม่งเข้าทางแฟงโอ้โหตรงกรอบด้วยแต่ไม่ได้ครับแม่ถือว่าเป็น super save เลยจังหวะนี้ตำแหน่งยืนยังดีแล้วพี่โตไปแย่งจากเท้าหลบมาสองคนให้ตรงกลางแฟงยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับนี่จังหวะกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบไปแล้วครับจังหวะต่อเนื่องครับ โอ้โหดูว่าแม่ว่าจะคู่แฟงอีกแล้วโอ้แล้วจังหวะนี้ยกเท้าสูงกรรมการ ย้อนกลับไปให้เป็นฟาวล์ครับ นี่จังหวะต่อมาเนี่ยเป็นผู้เล่นของโตเจริญลิฟไม่ได้เปรียบครับ ย้อนกลับไปเป็นลูกฟรีคิกครับ โอ้แล้วฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญเลยครับโตเจริญฤทธิ์ มีโอกาสที่ได้ประตูที่สองครับ แต่ถ้าครึ่งแรกนำสองศูนย์ได้นี่โอ้โหครึ่งหลังสบายเลยครับไหลมาแอดยิงแล้วโอ้โหเสาเต็มครับแล้วจังหวะนี้เมื่อเปิดปุ่มเข้าไปเสียฟาวล์แล้วเล่นเร็วเลยครับเลปล่อยบอลไหลมาอารับคนเดียวจังหวะนี้ยิงติดบล็อกโอ้โหแล้วแถวสองเป็นโตเจริญฤทธิ์บุกขึ้นมาอีกแล้วครับ โตโอ้โหเบิ้ลมาลูกนี้ต้องแก้ไขครับแล้วเสียบอลให้กับ King Devil ตูนอ่ะเป็นบีครับย้อนกลับมาออฟ เปิดทางซ้ายพี่โตพักอกแรงไปนิดนึงครับแต่ว่ายังไปบังได้ โอ้ข้างหลังต้องระวังนะไปเข้าด้านหลังมันอยากจะเสียฟาวล์ง่ายๆครับ โอ้ให้มาสวยจังหวะนี้พี่โตหลุดขึ้นมาทางขวาตรงกลางซ้ายมีให้มาได้แฟงโอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับ วิทย์ให้มาแฟงพี่วิทย์อีกครั้งหนึ่งครับโอ้เปิดไม่ผ่านจังหวะสองดู บีเปิดแล้วเอาแล้วได้สวนกลับครับบอลอยู่ที่ยะทางขวาติดเครื่องแล้วยะไปทางแคบแล้วจังหวะนี้เสาสองมีจ่ายทะลุไม่ผ่านครับมา โอ้โหเสาตูยังยืนตำแหน่งได้ดีเมื่อสักครู่โอ้ถ้าผ่านมาได้มีโอกาสเลยครับ เราเปิดลึกมาไม่ผ่านครับมาดักอยู่แล้วครับออฟเราจะสวนกลับอีกแล้วคิงเดวิล ให้มายะ จ่ายทะลุช่องขึ้นมาทางขวาแล้ว ยังไม่เปิดก็ไปสุดเส้นหักกลับมาแทงมาต่อยะเบิ้ลแล้วโอ้โหแฟงโหม่งทิ้งออกมาได้แถวสองยิงสวนเอ้าแล้วชนเสาเต็มๆอีกแล้วครับโอ้โหนี่สองเสาแล้วได้ไปคนละเสาครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูมาดูว่ามีแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับเป็นของโตเจริญลิฟต์ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ดี มองไกลยังไม่มีใครขยับครับต้องกลับมาตั้งกันใหม่ยะลงมาล้วงบอลต่ำเลยครับตอนนี้ อยู่ข้างหน้าไม่ได้บอลครับยะ เปิดไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับพี่โต ดีลงมาโอ้โหจ่ายไม่ผ่านอ้าวแล้วจังหวะนี้พี่เลโอ้โหจ่ายมาอ้าวแล้วบอลเข้าทางยิงโอ้โหไม่ได้ครับแม่คิงเดวิล แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามจังหวะว่าสักครู่นี่บอลไหลเข้าทางมาด้วยเท้าซ้ายครับ โอ้ปล่อยบอลไหลแล้วก็ยิงหลุดกรอบไปเองโอ้โหเมื่อสักครู่ถ้ายิงตรงกรอบมีโอกาสเป็นประตูมีสูงเลยครับ ยังไม่ได้นะดูครับ ให้มาติด โอ้แล้วโตดูว่าจังหวะนี้ ยิงไกลโอ้ยติดลูกเดียวกันเองครับโตเจริญลิฟต์ โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการ โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับผู้เล่นของโตเจริญลิฟท์ครับ จังหวะเมื่อคู่ครับ ให้มาทางขวา สายทะลุช่องมายังเก็บบอลได้ครับลูกนี้เรายัดมาโอ้โหเสาสองยังมีทางด้านซ้ายครับพี่วิทย์ตรงกลางพี่โตยังประคองบอลได้อยู่แต่เข้าขวาแล้วไปทางแคบจังหวะนี้ยิงหักข้อกลับมาติดบล็อกจังหวะสอง
แล้วแม่งเตะเตะทีส่วนมากเตะ
แบงค์กระดกต่อมาทันหรือเปล่าจังหวะนี้ไปเกี่ยวบอลแต่ว่าไม่ทันแล้วจังหวะสุดท้ายออกข้างไปเองครับ
นี่วันนี้เพิ่งมาจากระยอง
จังหวะสุดท้ายครับดูครับ ไม่ได้ครับ
กลับมาจากระยอง
ทิ้งบอลยาวเอาติดบล็อกแล้ว King Devil จังหวะนี้จะสวนกลับขึ้นมาบีให้ขนานเส้นลูกนี้ โอ้โหนี่ตั้งใจจะพยายามแต่อ้อมตัวเมื่อสักครู่ เล่นยากเกินไปครับ มีตัวซ้อนอยู่แล้วด้วยเมื่อสักครู่เอาแล้วเบิ้ลลูกนี้ลึกเกินไปอีกครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ทดกันหนึ่งนาทีเท่านั้นครับเกมในครึ่งเวลาแรก โอ้ไขว้สวยครับ โตแทงต่อมาจังหวะนี้จ่ายไม่ผ่านนี่ครับเบิ้ลทิ้งมาก็ยังไม่มีใครครับ
ไม่เตะเตะ ก็ยังเตะวัน เตะวันจันทร์
แบงค์ ชิปมาที่ว่างทางขวา โอ้เปิดติดแล้วจังหวะนี้สี่แล้วฟาวอีกครับเข้าช้าไปหน่อยครับ เอาครับมาได้ฟรีคิกกับระยะนี้ครับโตเจริญลิฟท์ พี่โตอยู่ที่บอลครับ เล่นลูกสูตรไหลมาแล้วยิงโอ้โห บอลไต่หลังเท้าแล้วหลุดออกหลังไปเองครับจังหวะนี้เท้าหลักไม่ดีครับ เล่นสั้นแล้วดูครับตอนนี้พยายามเล่นเกมเร็วแล้วสำหรับ King Devil แต่เปลี่ยนแกนมาเต้แทงกันไปทางซ้ายครับยะ ให้มาตรงกลางมีพื้นที่ครับไหมยิงไกลแล้วตรงกรอบโอ้โหบินปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้จังหวะนี้เต็มเต็มเลยครับมีเวลามีพื้นที่ครับยิงกดเน้นๆเลยครับ
แล้วนี่แต่ว่าแพ้ไอ้อีเกิลมา โตมาเนี่ย
โอ้แล้วโฉบตัดหน้าจังหวะที่โต้ขึ้นมาสองคนครับโตเจริญลิฟแทงทะลุช่องตัดหลังมาแล้วหลบไปได้ยิงแล้วชนเสา โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ แม่จังหวะนี้บอลกระดอนมาโดนแขนนิดนึงด้วยแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเป็นบอลทูแฮนด์ครับ โอ้ถ้าถ้าเมื่อสักครู่เป็นลูกแฮนด์ก็จุดโทษแน่นอนครับอยู่ในกรอบเลยครับ เล่นสั้นแล้วครับโตเจริญลิฟโตยิงยัดโตเข้าด้านข้างตาข่ายเท่านั้นครับ